ติดต่อไซไลน์เหรอพี่
อุ้ย ยังไม่กลางคืนเลยอย่ารีบสิพี่ขาโอ้โห เชี่ยนั้นงั้นรอตรงนี้จนกว่าจะมืดอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวมาใหม่กลางคืนเดี๋ยวมาใหม่กลางคืนเดี๋ยวมาใหม่ ผมบอกเลยแหลม อ้าว
เฮ้ยมืดแล้วพี่มืดละมืด
เฮ้ยนายกรู้ใจ นายกรู้ใจเอ้ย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  ไหน ติดต่อท้ายไลน์ โอ้โห น้องนาตาลีน้องมีนาน้องเนยน้องเชอรี่
ถ้าอยากจัดสเปคคอมเท่ๆแบบนี้นะคะต้อง
iHAVECPU
I have C P U
I have C P U
I have C P U
ฝากไว้ด้วยครับกับ iHAVECPU ครับ
เซตท่ายังเซตท่าวิ่งยังเซตท่าวิ่งยัง
เรียบร้อยแล้ว
พร้อมยังเอ้ยรอรอนาก่อนไอ้นามานามา พร้อมยังพร้อมยังพร้อมนะ
พร้อมแล้ว
พร้อมค่ะ
สามสองไป
วิ่งกันไปเหรอเนี่ย
ทำไมกูหยุดวิ่ง
จะไม่โดนหามใช่ไหม
ไม่โดนหรอกนี่นี่ขึ้นไปขึ้นไปข้างบนเป็นร้านเชฟข้างบนเป็นร้านเชฟ
ไม่ถ้าโดนถ้าโดนหามก็ก็เปิดเปิดมาเฮ้ยมึงชวนหาเชี่ยอะไรสัตว์บิตาป่ะเพราะตามร้านน้ำมันไม่คิดเดี๋ยวกูควักแม่งเลยเชี่ยไปเชี่ยอะไรก็คอนขาบี้อ่ะ อ๋อจุดปรุงอาหารนะครับ
จุดปรุงอาหารถึงแล้ว
แต่ขอดูจุดปรุงอาหารหน่อย
อ่ะเดี๋ยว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 ทำอันนี้ให้น้ำผึ้งมะนาวแป๊บนึง
ไปดูสิว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะ
มันมีเอ่อ ชุดเตรียมสลัดรวมมิตรกับสเต็กแล้วก็อาหารเทพอาหารเทพอาหารเทพคืออะไรวะ
น่าจะกินทีเดียวเต็มหรือเปล่า
เออน่าจะใช่บัตรเชฟ rank A ซะด้วย อันนี้บัตรเชฟ rank C ส้มแพ็คทำได้แค่น้ำส้มเอ้ยแต่มาถึงมันแจกน้ำส้มอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ใช่
แล้ว
เออใช่มันมาแจก
แจกน้ำส้มกับมาม่า
Two hours later.
ป่ะ เสร็จหมดแล้วไปไปไปดูอย่างอื่นกัน คือประเทศเนี้ยถ้าถ้าเราเครียดเรามีสามวิธีสามวิธีที่จะลดความเครียด ขั้นที่หนึ่งขั้นที่หนึ่งคือไปไปเต้นไปเต้นโยคะแล้วเราก็จะลดความเครียดอันนี้อันนี้จะช้าหน่อย
โยคะเรียกว่าเต้นเหรอ
เออไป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 ออกกำลังกาย แต่ถ้าไปกินเหล้าที่บาร์อันเนี้ยมันก็อันนี้ก็จะเพิ่มลดเยอะหน่อยแล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งที่กูชอบมาก
ๆอะไรอ่ะ
อันนี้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  ที่ที่มันที่มันอยู่ในแมปอะเป็นลูกกระต่ายอะที่มันเขียนว่า ขายบริการอะ
Two hours later.
ไปเร็วไปเร็วไดโนเสาร์อย่างเราไม่มีรถเว้ยมีแต่ขา
ใช่ครับจริงครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจริง
เฮ้ยผมอยู่ข้างหลังดีกว่าข้างหลังมันสวยอะ ท่าวิ่งมันดุกดิกดีอะ วันนี้ผมจะไม่ใช้รถนะทุกคนผมจะไม่ใช้รถเพราะเราเป็นไดโนเสาร์กันผมจะไม่ใช้รถผมจะใช้ตีนเปล่า
เฮ้ยงำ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปไปเฮ้ยไป
เจอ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 มามาเร็วมาเร็วมาเร็วเจอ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 
หนีไปไหน
เจอโจทย์เจอโจทย์เจอโจทย์ อามา
มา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 
อาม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 า
มา
อาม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 า มาถึงแล้ว ตรงนี้จะเป็นที่เต้นโยคะ ไหนวะมาเต้นไงวะ นี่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 เลยลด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 ความเครียดลดความเครียดมันจะเต้นมันจะเต้นโยคะ ฮึบ เงียบ
อันนี้โยคะหรือกายภาพบำบัดอะครับ
แบบนี้
จ๋า
แบบนี้อยู่ไหน
อยู่ในใจเธอเสมอ
แบบนี้ยังไม่ค่อยอยู่ไหน
เธอเธออยู่ข้างหลังเขานี่ไง
ไม่ใช่แล้วมั่วแล้วหนึ่ง
ไอ้ซัมเมอร์นะ
อ้าว เธออยู่ข้างบนไงเขาแกล้งเล่นเฉยๆใครจะไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนถูกไหม
ลองแกล้งเล่นนะหาไอ้หมาแก่
อันนี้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 ช่วยลดความเครียดได้เยอะกว่าใช่ไหมเบียร์เนี่ย
อันไหนลองกินดู
ใช่เหรอ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ยมันลดลดหมดลดหมดเลยนี่ว่า เฮ้ยไป ไป ไปจุดขายบริการกันไป
เราจะเดินไปเหรอ
ใช่แล้วไดโนเสาร์ไม่มีรถไดโนเสาร์จะเดินไปเข้าใจไหม
ก็ตาย
ไปเร็ว
ฮะ
ตามมา ตามมาทุกคนล่ะ ตามมา อุ้ยกูวิ่งไม่เอาทรงเลยอ่ะ
Two hours later.
อุ้ยคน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 
สงสัยถ้าวันนั้น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาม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 าอาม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 าอาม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 าอาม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 า
ยำยำยำ
อาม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 าไปไปไปเว้ย
เธอจอดแล้วเราก็หนี ไปเร็วลง เร็ว ลง ลงมา
ลงไม่ได้ทำไมมันลงไม่ได้ มันกดล็อกรถมันกดล็อกรถมันลงไม่ได้ เฮ้ยมันกดล็อกรถมันลงไม่ได้ เฮ้ย อย่าลืมอย่าลืมชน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 วิธีลงวิธีลงวิธีลง ไม่ได้ไม่ลดว่ะ มันต้องชนแรงๆชนแรงๆ ผมจำได้ผมจำได้ผมจำได้ประเทศนี้ชนแรงมันจะตกรถอ่ะ
Two hours later.
ติดต่อไซไลน์เหรอพี่
อุ้ย ยังไม่กลางคืนเลยอย่ารีบสิพี่ขาโอ้โห
คือ
เชี่ยนั้นเน้นรอตรงนี้จนกว่าจะมืดอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวมาใหม่กลางคืนเดี๋ยวมาใหม่กลางคืนเดี๋ยวมาใหม่ ผมบอกเลยแหลม อ้าว
เฮ้ยมืดแล้วพี่มืดละมืด
เฮ้ยนายกรู้ใจ นายกรู้ใจเอ้ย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  ไหน ติดต่อท้ายไลน์ โอ้โห น้องนาตาลีน้องมีนาน้องเนยน้องเชอรี่ ดูรีวิว กำลังเป็นฮอตเลย
มีแบบพี่บอกทุกอย่างเลยอ่ะ
กำลังแซบเลยไม่ค่อยเด็ดแต่เผ็ดค่ะโอ้โหลีลาเป็นพิเศษโอ้โหแต่คนสุดท้ายหน้าแก่ไปเฮีย
จริงหน้าเหมือนคนติดยาเลยอ่ะ
แต่แต่แต่นาตาเลียเหมือนหนูหิว
<laughs>
อ่าลองกดอ่ะกดแล้ว
ลองดูป่ะ เดี๋ยวกูขอกูกูลองน้องเนย
เอ้าโอ้โหดูนะดูแม่งเขียนดิเหี้ย
กำลังดีใจที่ได้
ไอ้อย่างรั่ว
เฮ้ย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  จองเนยให้แล้วไปตาม จี พี เอส เลยพี่ขา ไปแล้วน้องเนย เร็ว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 แล้วมันมามา
อยู่ที่เดียวกันไหมอ่ะ
ไม่ไม่รู้อ่ะ
อุ้มกันมาดิอุ้มกันมาดิ
ขึ้นมาไอเดียวขึ้นมาไอเดียวขึ้นมากูได้มึงมึงที่เดียวกูปะเนี่ย
เดี๋ยวไปกับปีก็ได้
ไม่น่าอยู่คนละที่แน่เลยอ่ะ
อุ้ยที่ปั๊มด้วย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอ้โหนัดไหนไม่นัดนัดปั๊ม
หลังปั๊มปะนี่
อันไหน ไม่ไม่มันมันมันจุดโอ
โอ้
้
เบิ่มเลยอ่ะปีเอ้ยแล้วมัน
เรียกเอ้ยมันต้องเรียกน้องขึ้นรถ
ไม่แล้วมันเห็นด้วยใช่หรอปะปีอุ้มปะปีอุ้มปะปีอุ้ม
เออนั่นเลยกูอุ้มเลยกูอุ้ม ขี่หลัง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 
เฮ้ยแล้วแล้วมันเห็นเหมือนกันด้วยปะปี
เฮ้ยบึ้มอ่ะ
แบบเบิ่มเบิ่มเลยอ่ะ
บึ้มบึ้มเลยอ่ะ ของโคตรดีเรียกน้องขึ้นรถ เฮ้ย
เรามาแล้วกลัวกลัว
อ่ะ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 
Two hours later.
ไอริโอ
ฮะ
มันมีให้เลือกเลือกบริการเลือกบริการ
ใช่เหรอเรื่องบริการเลยเหรอ
เออเลือกบริการอุ้ย
เวอร์
อุ้ยมีมีสองท่า มีสองท่า
อะ
ไอเรียวมันมีสองอันอ่ะมีหนึ่งพันกับสองพันห้า
ปะปีมีตังค์เท่าไหร่
มีหมื่นหนึ่งได้อยู่
ก็ใส่ทุกบริการไปเลยดิ
อ่ะพันหนึ่งก่อนพันหนึ่งก่อนพันหนึ่งก่อน โอ้โห เฮ้ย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 ทำไมเสียงมันเป็นอย่างนั้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีเสียงด้วยเหรอ
อ๋อมันมีเสียงเฮ้ยมันมีเสียง ลอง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 เราดูนี้ลองดูนี้ผมลองปิดเสียงกันนะ โอ้โหเอ้ยมันเยี่ยมันจะมีเสียง เฮ้ยกูชอบอ่ะชอบระบบอ่ะระบบโคตรดีอ่ะ
เพิ่งเคยเห็นดีที่แรกวันนี้
คือประเทศนี้มันมีโรงเรียนกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโรงเรียนมันมันมันเป็นแบบว่าเรียนแบบไหน
เรียนออนไลน์หรือเปล่า
ไม่ใช่
เอา
เอ้า อะไรอีกอ่ะจะใครไปทำอะไรกันมาอีกวะโอ้
หยุดได้ครับหยุดได้ครับหยุดครับหยุดครับหยุดครับ
เขาเปิดก่อนครับเขาเปิดก่อน ไม่แล้วพวกมึงเป็นเฮียอะไรกูรู้จักพวกมึงเหรอ
แยกย้ายครับแยกย้ายครับ
หามึงเป็นเฮียอะไรสัตว์
ถามไอ้เหี้ยมึงตอบกูดิ
หามึงเป็นใครวะ
ทำไมอ่ะ
แล้วเป็นเฮียอะไรอ่ะมาต่อยพวกกูทำเฮียอะไรอ่ะ
มึงมันขี้ขโมยไง
ขโมยรถเหี้ยอะไรกูขโมยตอนไหน
ขโมยรถอะไรขโมยรถใคร
ถ้าถ้ามึงไม่มีปัญหาอะไรแล้วมึงมาเปิดมันเพื่ออะไร
ไม่ไม่กูจบไปแล้วกูจบไปแล้วกูจบกับคนนั้นไปแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรกับสูตรขาวครับ
เกี่ยวอะไร
เรื่องของเมื่อวานครับ หลังกิจกรรมมึงมาขโมยรถลูกน้องกูครับ
กิจกรรมอะไร
แป๊บนึงนะหูดับ ขาว
กิจกรรมอะไรกิจกรรมอะไรครับ
คุณก็พูดมาดิว่ากิจกรรม
พูดมาดิเอาพูดมาดิกิจกรรมอะไร
จำไม่ได้กิจกรรม บี ที วี จำไม่ได้
อ่ะอ่ะฮะ
อ่ะแล้วแล้วใครขโมยรถใครใครขโมยรถใคร
อืมแก๊งแก๊งพวกมึงไง
ขโมยรถอะไรครับ
ไอ้แก๊งไดโนเสาร์อ่ะ
ไม่ผมถามขโมยรถอะไรครับ
ขโมยคามาโชสีชมพูคันเนี้ยอืมทำเพื่ออะไร
กิจกรรม เอ็ม ที เอ ที วี
ถ้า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 พวกคุณไม่ขโมยแล้วผมจะมาตีคุณเพื่ออะไรมันต้องมีเหตุผลสิครับ
ไม่ทำไมคุณไม่มาคุยแต่เมื่อวานนะครับถ้างั้นอ่ะ
ไม่คุยครับผมไม่คุยครับ
อ่ะแล้วทำไมคุณมันถึงมาวันนี้
คุณขโมยคุณขโมยรถผมคุณคุยกับผมหรือเปล่า
ไม่ครับแล้วทำไมคุณถึงไม่มาแต่เมื่อวานอย่างนั้นอ่ะทำไมมาวันนี้ล่ะ
คือตอนตอนอยู่บนกิจกรรม
เมื่อวานผมไม่มีอารมณ์ครับ
อ๋อคือเรามีอารมณ์ด้วย
โอซีผมเยอะครับ
อ๋อต้องต้องรอมีอารมณ์ด้วยถึงถึงจะคุยได้
ใช่ใช่เปล่า
ถ้ากิจกรรม เอ ที ผมมารถเมล์กับรถเมล์นะ
เออถ้ากิจกรรม เอ ที วี อ่ะมารถเมล์กับรถเมล์
ทำไมไม่กลับอ่ะเอ้ยคุณก็กลับนี่
ก็ก็ใช่ไง
รถเมล์ก็กลับรถเมล์ไม่ใช่เหรอครับคุณคุณเรียงไทม์ไลน์ดีนะเมื่อวานผมกลับรถเมล์นะถ้าจำถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ใช่ครับ
ตอนตอนไปเขาก็เอารถเมล์พาไปตอนกลับ
คุณนึกดิคุณนึกดิมีใครคนใดคนหนึ่งขโมยรถคามาโชสีชมพูหรือเปล่า
ไปกันหมดครับไปกันหมดหกคนครับ
นึกครับนึกนึกอาจจะเป็นอาจจะไม่ใช่ตอนนั้นก็ได้อาจจะเป็นตอนอื่นก็ได้ใช่ไหมตอนนั้น
ไม่แต่แต่คุณบอกว่าตอนนั้นครับ
ตอนนั้นมันมันไม่ใช่ก็ปล่อยมันสิครับ
ไม่แล้วแล้วมีในแล้วมีในพวกผมหรือเปล่าครับไม่ไม่แล้วอยู่ในสี่คนนี้ไหม
ผมจะรู้ไหมแต่ใส่ชุดคุณอ่ะ
อ้าวแล้วชุดนี้มันมีแค่พวกผมเหรอครับที่ใส่ได้
ใช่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 
ผมไม่ได้กำหนดว่าชุดนี้ใส่แค่พวกผมนะครับ
ไม่ไม่มีแต่พวกคุณใส่ไงพวกคนปกติเขาไม่ใส่กัน
อะไรครับอะไรอะไรเนี่ยแล้วมาบอกอะไรคนปกติไม่ใส่กันคือเป็นชุดมีในร้านใครจะใส่ก็ได้หรือเปล่า
ครับก็รู้
อ้าวอย่างนี้แล้วคนอื่นถ้าคนอื่นใส่มาแล้วเป็น
คนอื่นใส่ล่ะแล้วพวกผมรับจบเหรอ
แล้วคุณเอาความมั่นใจนั้นมาจากไหนครับคือ
เออแล้วรู้ได้ไงว่าเป็นพวกผมอ่ะ
โลกหมุนรอบตัวคุณ
แล้วคนอื่นอาจจะใส่ก็ได้ครับแต่ละคนความคิดมันไม่เหมือนกันครับ
ก็ใช่ไงมันไม่เหมือนกันไงผมเลยมาต่อยนะ
เอ้าแล้วแล้วพวกคนไหนคนไม่แล้วคนคนไหนที่ขโมยคุณก็ชี้ดิเนี่ยสี่คนเนี้ย
อ้าวอันนั้นเรื่องเมื่อวานผมก็จำไม่ได้ไงว่าใครขโมยแต่ใส่ชุด
โอ้โหไอ้เหี้ย
แล้วแล้วอย่างงี้พวกผมจะรู้เหรอครับ
เออแล้วแล้วคืออยู่ๆก็มาต่อยอย่างเงี้ยเออ
แล้ว เอ ที วี ถ้าจำไม่ผิดอ่ะมานายกก็พารถเมล์มากลับก็พารถเมล์
ถ้าคนไหนเขาไม่ไม่ก็คนไหนขโมยคุณก็ชี้มาคุณก็ชี้มาคุณก็ชี้มาแค่นั้นแหละ
แต่เมื่อกี้คุณพูดว่า เอ ที วี นะครับแล้วคุณบอกไม่ใช่คืออะไรอ่ะ
ก็ผมบอกก็ผม
ย้อนแย้งไง
ถ้ามัน
ไม่ครับ
ย้อนแย้งไงย้อนแย้งไง
ผมถามแล้ว
ย้อนแย้งไง
ไม่ครับผมถามแล้วคุณคุณก็ยืนยันว่า เอ ที วี นะผมไม่ได้ถามรอบเดียวนะคุณก็ยืนยันนะว่า เอ ที วี แต่ผมก็มารถนายก
ก็ผมบอกแล้วถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่ใช่ไง
ย้อนแย้ง
แต่ไม่แต่ผมถามคุณแล้วนะครับ
เมื่อวานจริงป่ะ
แล้วผมถามคุณแล้วหรือเปล่าครับว่า เอ ที วี หรอคุณก็ยืนยันว่า เอ ที วี
แล้วอันนี้คุณมีบัตรไอ้ผู้เล่นใหม่ไหมครับ
ทำไมครับ
พวกผมมีไง
แล้วทำไมครับ
แล้วแบบคุณมามาเปิด story กับพวกผมอะ
ผมก็ผู้เล่นใหม่ครับทำไม
ก็คือจะเล่นกับพวกผมถูกไหม
อืม
อาจจะบอกว่าอยู่นานแล้วแต่มีแบบผู้เล่นใหม่อะไรวะมาพูดย้อนแย้งกลับกันไปหมดเลยงงว่ะบอกอยู่มานานแล้วแต่มีบัตรผู้เล่นใหม่
ตั้งแต่เปิด
เงียบก่อนครับเงีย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 บครับ
คุณไม่รู้ คุณ ไม่รู้อะครับ
ฟังตามเงียบครับไอ้นี่อ่ะฟาเดสองอ่ะเขายังมีแบบผู้เล่นใหม่อยู่นะครับ ซึ่งเปิด story ไม่ได้ แต่ฝั่งพวกคุณน่าจะบัตรสตอรี่บัตรผู้เล่นใหม่น่าจะหมดแล้ว คือตอนเนี้ยอ่ะฮะ คือฝั่งเขาอะเพิ่งเข้าประเทศมาเขายังมีบัตรผู้เล่นใหม่อยู่ไม่สามารถเปิด story กับเราได้นะครับ
อะไรของมันก็ไม่รู้กูงงว่ะ
ก็ลองคุยกันดีๆครับผมเพราะว่าเขาเพิ่งเข้ามาเย็นๆกัน
แต่เขาก็บอกว่าเขายังบัตรไม่หมดไม่ใช่เหรอครับเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาก็ผู้เล่นใหม่ไม่ใช่เหรอ
ผู้เล่นใหม่มีบัตรแต่เข้ามานานแล้ว
ขอเช็คของในตัวหน่อยนะครับ
ก็ก็ค้นกระเป๋ากันเลยก็ได้ครับว่าเห็นหรือเปล่าอ่ะ
คือมีอะไรกันมีอะไรกันก่อน
ไม่ก็ผมถึงถามไงว่าสี่คนผมเหรอที่ทำ
ก็ไอชี้ตัวนี่ไงครับว่าใคร
ให้ชี้ตัวมาว่าใครทำ
อย่างนี้ใครใส่ชุดไดโนเสาร์ไปเล่นอะไรก็โทษพวกผมหมดเลยดิครับงั้น
เออ
ไม่ไม่ไม่มันเป็นมันเป็นแค่เรื่อง
เราเราเราแล้วความ
เรื่องของเมื่อวานแต่คุณเอามาใช้วันนี้ไงผมก็เลยถึงถามไง แล้วคุณจะมายกเป็นเรื่องเมื่อวานไม่ได้ มันก็คือเกี่ยวกันไงมันรวมกัน
คุณเข้าใจไหมว่าเมื่อวานนะผมเห็นชุดพวกคุณเนี่ยขโมยรถของแก๊งผมเนี่ย
อ่ะ
ไม่ไม่
คุณยังคุณยังพูดเลยว่าชุดพวกผม แต่ไม่ใช่พวกผมหรือเปล่า ก็ไม่ใช่หรือเปล่า
ดูด้วยว่าอาจจะมีคนอื่นที่ใส่ชุดแบบนี้ก็ได้
คือคุณจะ
ไม่ใช่แค่พวกผมที่ใส่ได้
อ่าครับงั้นผมขอขอคุยกับแก๊งดำหน่อยครับมานี่นะครับ
อ๋อ
อะไรอ่ะ งง
ปวด
อยู่ดีก็โดนเปิด
หัวว่ะ
อยู่ดีก็โดนบัมเฉย
กูกูงงเลยใช่
มันจะได้ทำอะไรเป็นสุขไหมเนี่ย
งง
เอ้ยไอ้ไอ้สามร้อยคนที่รอเข้ามาบอกเข้ามาเลย
ไม่นายกนายกก็บอก
ไดโนไม่ร้อนเนาะไดโนไม่ร้อนเนาะผม
ไม่ร้อนครับพวกผมไม่ร้อนเลย
ไม่
ผมก็ไม่ค่อยจัดการปัญหาไม่ค่อยเก่งหรอกผมมาเป็นนายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ไม่ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับแต่บูทไมค์กันเต็มระบบเลยครับเมื่อกี้
ไม่ไม่ร้อนครับไม่ร้อนเลยใจเย็น
จริงๆอะผมเป็นตำรวจด้วยรู้ป่ะ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ผมเป็นตำรวจด้วยรู้ป่ะเนี่ย
ใช่เหรอ
ไม่ผมผมแค่แบบงงไงอยู่ๆเขาก็มาบัมรถแล้วก็มาเปิดแล้วก็มาแบบต่อยต่อยแล้วผมก็ยังไม่รู้เลยว่าแบบเขาเป็นอะไรกันไง
ใช่ เขาร้อนเขาร้อนแก๊งนั้นเขาร้อนง่ายประมาณว่า
ใช่แบบเรื่องมันเป็นเรื่องของเมื่อวานเลยครับ
ใช่ จริง ๆ ถ้ามีหลักฐานแบบรูปถ่ายชัดเจนนี่ผมยอมก็น่าน่าจะรู้ตัวเลยว่าใครทำ
จะถ่ายกันแล้วครับ คุณไปก่อน
ดี
ก็ก็ก็ใช่ไงครับเพราะพวกผมก็แบบอาจจะไม่ได้ทำก็ได้นะไดโนเสาร์อาจจะไม่ได้มีแค่สี่ตัวก็ได้บนโลกใบเนี้ย
แต่ถ้าผมจำไม่ผิดอะเมื่อวานมันประมาณแปดเก้าตัวเลยนะ
ใช่ใช่
ใช่
เมื่อวาน
เต็มเมืองเลยนะ
ใช่คนที่แต่งตามอะ วิ่งแบบเต็มเมืองอ่ะเมื่อวานอ่ะจำได้
อันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะ
วันเนี้ยวันเนี้ยฟังผมก่อนฟังผมก่อน
จริง
แต่ไดโนเสาร์เขาพูดถูกนั่นแหละว่าบางทีอ่ะถึงเขามีกี่คนก็ตามถ้ามีอีกคนหนึ่งไปไดโนเสาร์เข้ามามั่วๆอย่างเงี้ยบางทีอาจถ้าไม่ใช่ความผิดเขาบางทีมันก็ไม่ใช่อ่ะบางทีเรา
อืม
คาดไม่ถึงอะนะ
อืม
แต่ถ้ายังไงก็ อืม สงบตรงนี้ได้ไหมผมถ้าผมขอก่อน
ฟังผมสงบอยู่แล้วครับ ผมจะไปโรงเรียนต่อ
คุณ ละแก๊งไดโนเสาร์ว่าไงครับ
ไดโนเสาร์เขา
ไดโนเสาร์จะไปโรงเรียนต่อครับ
ใช่ผมอยากไปเรียนหนังสือมากเลยครับตอนนี้
มามีส่งให้มาเรียนครับไม่ได้ให้เป็นนักเลง
ไม่
คุณจอร์จ
ไม่ได้ไม่ได้ไปสักทีโดนตีอย่างเดียวเลยครับ
งั้นเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาพาแก๊งไดโนเสาร์ไปโรงเรียนแล้วกันเนาะเผื่อแบบ จะแบบใจเย็นขึ้นหน่อยเนาะว่าไงครับ
มามีส่งให้เป็นนักเรียนครับ ไม่ใช่นักเลง
เฮ้ย
มามีส่งมาให้มาเรียนหนังสือให้จบ
อุปสรรค อุปสรรคระหว่างทางนี่มันช่างเยอะแยะเหลือเกินในวันนี้
เอารถคันนี้ไปได้ครับ
ไปไหนแต่ละอย่างฮะ
มาสี่มาสี่คนใช่ไหม
ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่เอาคันนี้ไปใช้ก็ได้ครับ
ขอบคุณครับ
อุ้ยใจดีจัง
อันนี้อะไรอะซีวิกฮอนด้าซีวิก
ทีนี้คุณตำรวจฟังนะ คุณไดโนเสาร์
ครับ
ทางแก๊งดำอ่ะเขาขอเรียกค่าเสียหายเมื่อวานที่เขาต้องเดินไกลอะไรเงี้ยฟาร์ม
ไม่ไม่
ไหวไหม
คุณไก่คุณไก่อย่าเพิ่ง
หรอ
เออนายกคือประเด็นเนี้ยไดโนเสาร์อ่ะไม่ไม่มีแค่สี่คนนี้คือเมื่อวานอะไดโนเสาร์เยอะมากจำได้ไหม
งั้นเดี๋ยววันนี้ผมผมรับผิดชอบแทนก่อนได้ไหมล่ะคุณชุดดำเพราะเมื่อวานอ่ะมันอาจจะแบบเหตุไม่คาดฝันเนี่ยก็ได้เป็นไดโนเสาร์ปลอมแปลงมาอย่างนี้ก็ได้
อ่าได้ได้
ลองให้ให้โอกาสกันก่อนได้ไหมครับ
ไปร้านเปลี่ยนเสื้อหน่อย
ครับผม
เดี๋ยวผมชดชดเชยให้นะ
Two hours later.
เฮ้ยพวกมึงอ่ะ
ใคร
อยากรู้ป่ะอยากรู้ป่ะว่าใครขโมย
ปะปี๊แหละจำได้เลยไอ้ชมพูอ่ะกูจำได้เลยโอ้ย
ว้าว
เฮ้ย
รู้ไหมปะปีพอกูรู้ว่าเป็นตอนนั้นปุ๊บกูสตันไปประมาณสามสิบวิก็หาข้อแก้ตัวเลยอ่ะ
ไม่
Two hours later.
เฮ้ยถึงแล้วว้าวมาเรียนหนังสือกันเถอะโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยอันนี้โรงเรียนอะไรอ่ะ
กลัวกลัวไม่ใช่แล้วกลัวเลยไม่ใช่โรงเรียนแล้ว
อันนี้สอนปะปีอันนี้สอนลำเทนลิงปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะฝึกน่าน่าจะฝึกวรยุทธ์และโรงเรียนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
อันนี้เข้ามาแบบอันนี้เลยอ่ะ
โห
เทนลิงเลยอ่ะ
ผมมาลำเทนลิงครับ
ฮัลโหลครับนายกอันนี้อันนี้ที่ฝึกฝึกวรยุทธ์เทนลิงป่ะครับเนี่ย
ใช่ฝึกได้หมดเลยเนี่ยเหมือนเส้าหลินอ่ะแต่เดี๋ยวผมไม่เข้าไปนะ ผมไม่ไม่ถูกกับโรงเรียนแต่ผมแนะนำตรงนี้แล้วกันแล้วลองเข้าไปเองนะ
อ๋อได้ครับได้
ชั้นบนอ่ะ ชั้นบนอ่ะ สุดยอดเลยคือชมวิวไม่มีอะไรชั้นที่สองมันจะเป็นห้องเรียนห้องเรียนเราเราจะเรียนเพื่อเอากระดาษมาเหมือนเราเรียนเสร็จปุ๊บอ่ะเราจะเอากระดาษมาแล้วเอากระเหมือนเอามาอ่านทบทวนความรู้แล้วเอาไปสอบอีกห้องนึงไปห้องสอบ เหมือนทำงานขาวแล้วเราโผล่ออกมา
เออ
สองกระดาษเท่ากับ
เวลา
หนึ่งใบเกรด
เวลาสอบเวลาสอบนี้ลอกกันได้ไหมครับ
รอน่ารู้สึกจะลอกไม่ได้นะเห็นเขาบอกว่าเห็นเขาบอกว่ายากอยู่ต้องไปลองมัน
ลอกลอกลอกกันได้ไหม
อ๋อ
มันมีกี่วิชาคะ
มีมีวิชาเดียวนะวิชาพลเมืองดี
โอ้โห
โอ้โห
กูไม่อยากเรียนเลยวิชา
เลี้ยวรถกลับเลยปะ
เฮ้ยลองเรียนก่อนลองเรียนก่อนแล้วชั้นล่างอ่ะจะเป็นเอาทุกอย่างที่ทำมาข้างบนอ่ะมาคราฟเป็นเหมือนเราฉลาดแล้วเราคราฟของได้มากขึ้นอะไรเงี้ย
เราเริ่มจากชั้นบนเหรอครับเริ่มจากชั้นบนเหรอครับ
ไม่
เริ่มจากชั้นบนชั้นบนมีมังกรผมผมแนะนำเลยมีมังกรเท่เท่
สอง เรา
อ๋อ
เรา
โอเคฮะ
จะเอาลูกแก้วให้ครบเจ็ดลูกต้องไปต้องไปทำที่ไหนครับ
ขึ้นไปดาดฟ้าแล้วโดดลงมาครับ
ได้ใช่นะโอ
โอเคครับโชคดีฮะผมส่งแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน
ครับ
โชคดีอะไร
ผมขอบคุณมากครับ
โชคดีครับ
ขอบคุณมากครับ
โชคดีอะไรเมื่อกี้เพิ่งโชคเลือดมาเนี่ย
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยกูจำสูตรนี้ได้พีตาโกรัส
ใช่ ที่เหลี่ยมบีพีทากอรัสใช่เลย
พีตาโก ใช่พีตาโกรัส
ข้ามฉากคิดฉากข้ามชิดสายคอ
เฮ้ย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 
เวอร์
ไอไอนี่เด็กเรียนนะไอที่นี่เด็กเรียนนะไหนเรียนไหนเรียนไงวะลี
ธรรมดามีเอปี
อ๋อสครูเลยนี่หว่าอย่างเงี้ยอ้าวเชี่ยเรียนไม่ผ่านด้วยสัตว์
Two hours later.
เรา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 ไปดูข้างล่างเราไปดูข้างล่างว่ามันใช้เท่าไหร่แรกอะเอาเอาข้อสอบอะไรไปแลกได้เท่าไหร่มันต้องมีเออนี่ไงว่าแล้วมันต้องมีโอ้โหโรงเรียนเฮียอะไรเนี่ยสัตว์
โอ้โหมันมีเกรด B A B S โอ้โห
โอ้โหเอาทำโอ้โหห้าร้อยใบเกรด C ห้าร้อยใบแล้วเอาเราเอาใบเกรดไปทำอะไรได้
ไม่ใบเกรดพวกนี้น่าจะเป็นแบบเป็นขั้นเอาไว้คราฟอาวุธแน่เลยดูทรงแล้วอ่ะ
เออใช่คิดว่าน่าจะใช่คือแบบจะคราฟอาวุธขั้นนี้เราก็ต้องมาคราฟ
ต้องมีเกรดอะไรเงี้ยใช่ใช่
อ๋อเฮียวิระบบเขาดีเหมือนกันนะไปดูชั้นบนดีกว่าขี้เกียจแหละเฮ้ยเฮ้ยมังกรมังกรมังกรรู้จักไดโนเสาร์ไหมอะมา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 อะมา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 อะมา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 
ก็กลัวปัญญาอ่อน
อะมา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 เออ
เออ
ถั่ว
ใครว่าโดนไฟครอบตายโดนโดน